มาเป็นระดับ 1 และระดับ 2 นะครับ ซึ่งตัวนี้เมื่อซื้อแล้วนะครับ ก็จะได้ซึ้งนึ่งผักแบบนี้ด้วยนะครับ นี่เลยครับ ใช้เป็นที่นึ่งผักต่างๆนะครับ นึ่งซาลาเปา นึ่งอะไรก็ได้มากเลยนะครับ และก็ยังมีหม้อต้มอีกด้วย อันนี้ผมต้มไข่ด้านล่างนะครับ นี่เลยครับ ซึ่งหม้อตัวนี้นะครับ เมื่อยกซึ้งออกนะครับ เรายังสามารถใช้เป็นหม้อผัดนะครับ หม้อผัดผัก หม้อต้ม หม้อทอดก็ได้อยู่เช่นกันนะครับ เป็นหม้อแบบอเนกประสงค์มากๆเลยครับ มี 2 ชั้น ราคาเพียงแค่ประมาณ 400 กว่าเท่านั้นเองนะครับ นี่เลยครับ ได้ 2 ชั้นแบบนี้ 400 กว่า คุณภาพดีของฟินพลัสครับ สีขาวสวยงามมากๆเลย เดี๋ยวใครสนใจเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ในโพสต์นะครับ ก็กดเข้าไปเลือกซื้อกันได้เลยนะครับ มีทั้งหมด 2 รุ่นนะครับ รุ่นนี้ และอีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นด้ามถือเป็นหม้อผัดนั่นเองครับ แต่รุ่นนี้ผมก็ใช้งานมาแล้ว ถือว่าใช้งานได้ดีมากๆเลยครับ ดีไซน์สวยงามเลยครับ